โดยน้ำมันเบนซินต้องจ่ายเข้ากองทุนน้ำมันถึง เจ็ด บาทต่อลิตร ส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าจ่ายเข้ากองทุนน้ำมันเพียง หนึ่ง บาท ส่วนน้ำมัน อี ยี่สิบ มีโครงสร้างราคาคล้ายกันเลยครับ มีต้นทุนราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นพอๆกันคือ ยี่สิบสาม บาท เสียภาษีสรรพสามิตและภาษีมหาดไทยพอๆกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือคนที่เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เงินของท่านจะถูกจ่ายเข้ากองทุนน้ำมันเพียง สิบสอง สตางค์ ราคาขายปลีก อี ยี่สิบ จึงอยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ บาทต่อลิตร ใกล้เคียงกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และ เก้าสิบเอ็ด ทีนี้มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นของราคาน้ำมันเบนซินนะครับ ราคาขายปลีกของน้ำมัน อี แปดสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามสี่ บาทต่อลิตร ราคานี้มาจากราคาหน้าโรงกลั่นที่ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์แปดแปด บาท แต่เสียภาษีสรรพสามิตเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า บาท เสียภาษีมหาดไทยเท่ากันเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า บาท แต่กองทุนน้ำมันลบ สี่จุดห้าสาม บาท หมายความว่ากองทุนน้ำมันจ่ายชดเชยให้ สี่จุดห้าสาม บาทกองทุนอนุรักษ์พลังงานเก็บเท่ากันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาท รวมแล้วเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้าหกสาม บาท นำราคานี้ไปคิดแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งจุดสี่เก้าสี่เก้า บาท รวมแล้วเท่ากับ ยี่สิบสองจุดแปดห้าหนึ่งสาม บาท แต่ค่าการตลาดของน้ำมัน อี แปดสิบห้า แพงที่สุดเลยครับ คือ ห้าจุดหนึ่งสองเก้าเจ็ด บาท คิดแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าการตลาดเป็นเงิน ศูนย์จุดสามห้าเก้าหนึ่ง บาท รวมค่าการตลาดบวกแวตเท่ากับ ห้าจุดสี่แปดแปด บาท สรุปแล้วนำราคาน้ำมันที่รวมภาษีต่างๆ หักด้วยเงินชดเชยกองทุนน้ำมันคือ ยี่สิบสองจุดแปดห้าหนึ่งสาม บาท รวมกับค่าการตลาดที่บวกภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ห้าจุดสี่แปดแปด บาท เท่ากับราคาขายปลีกน้ำมัน อี แปดสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามสี่ บาทต่อลิตร นี่คือโครงสร้างราคาน้ำมันเบนซินของไทยที่พวกเราต้องจ่ายเงินเติมน้ำมันครับ ปัจจุบันมีการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเบนซินถึงลิตรละ เจ็ด บาท แต่ต้องไปจ่ายชดเชยให้กับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ถึงลิตรละ สี่จุดห้าสาม บาท จึงทำให้น้ำมันเบนซินมีราคาสูงกว่าน้ำมัน อี แปดสิบห้า ทั้งที่ความเป็นจริง ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นของน้ำมันเบนซินถูกกว่า อี แปดสิบห้า ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนน้ำมันดีเซลตอนนี้ตรึงราคาไว้ไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร โดยราคาณวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของน้ำมันดีเซลทุกชนิดทั้ง บี เจ็ด บี ยี่สิบ และ บี สิบ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าสี่ บาทต่อลิตร โดยน้ำมันดีเซลทุกชนิดในไทยมีต้นทุนราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นเท่ากันที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดห้าเจ็ด บาทต่อลิตร เสียภาษีสรรพสามิตเท่ากันที่ สามจุดสองศูนย์ บาท ภาษีมหาดไทย ศูนย์จุดสามสอง บาท กองทุนน้ำมันจ่ายชดเชยเท่ากันที่ สองจุดสามศูนย์ บาท และบวกกับค่าการตลาดที่ถูกลงหน่อยคือ หนึ่งจุดสองหก บาท จากข้อมูลก็จะเห็นนะครับว่าน้ำมันดีเซลที่ไม่ผสมไบโอดีเซลนั้นราคาหน้าโรงกลั่นถูกกว่า เพราะไบโอดีเซลที่นำมาผสมมีราคาสูงถึง ห้าสิบจุดสามเจ็ด บาทต่อลิตร แพงกว่าน้ำมันดีเซลที่กลั่นแล้วที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดห้าเจ็ด บาทต่อลิตรเกือบเท่าตัว คุณวัฒนพงษ์คุโรวาทผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานให้สัมภาษณ์กับ The Standard ว่าในแวดวงแผนพลังงานเขาเห็นตรงกันนะครับว่าการใช้เอทานอลและ บี ร้อย ทำให้ราคาน้ำมันไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงทำให้กองทุนน้ำมันต้องจ่ายเงินชดเชยให้รวมถึงมีเสียงสะท้อนว่าเงินชดเชยนี้ก็ไม่ถึงมือเกษตรกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวท่านเห็นว่าควรมีน้ำมันแค่สองเกรดในแต่ละชนิดคือเบนซินล้วนและเบนซิน อี สิบ ส่วนดีเซลก็มีแค่ดีเซลเพียวๆกับดีเซลที่ผสม บี ห้า หรือ บี เจ็ด เพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกในช่วงที่น้ำมันแพงก็อาจเลือกเติมน้ำมันที่ผสมเอทานอลหรือว่าไบโอดีเซลซึ่งจะสะท้อนราคาน้ำมันที่แท้จริงได้มากกว่าสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันก็จะดีขึ้นเพราะไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยมากเหมือนปัจจุบัน อันที่จริงในกฎหมายกองทุนน้ำมันกำหนดให้มีการอุดหนุนเอทานอลและ บี ร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะครับแต่ก็ยังเปิดช่องให้ต่ออายุไปได้อีกสี่ปีซึ่งในแวดวงผู้ทำแผนพลังงานได้มีการเสนอไปแล้วครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าภาครัฐผู้กำหนดนโยบายจะตัดสินใจอย่างไรเพราะการยกเลิกเอทานอลและไบโอดีเซลก็จะกระทบต่อเกษตรกรและผู้ผลิตรถยนต์ที่ทำเครื่องยนต์รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ไปแล้วเช่นกัน และนี่คือเรื่องราวของโครงสร้างราคาน้ำมันในประเทศไทยซึ่งฟังแล้วอาจจะปวดหัวแต่เมื่อฟังจบแล้วก็ต้องปวดใจเติมน้ำมันแพงๆกันต่อไปก่อนนะครับ